สวัสดีค่ะอยู่ป้าเกมเมอร์นะคะ เกม Minecraft ส่วนเซลนะคะ วันนี้มีเกมชื่อว่า Skywars กันครั้งแล้วนะคะ ไปเลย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  ไปเลย อีกแค่กล่องเดียวกล่องเดียว แล้วก็กล่องบน เยี่ยม โอ้โอ้ยแหลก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  โอเค เดี๋ยวอุดไว้ โอ้ power V เยี่ยมเลย หมวก โอเค ไม่มีบล็อก มีแต่ ที เอ็น ที เป็นบล็อกได้ไหม โอเค เวลก่อน ก็เราจะไว้สองน้องหนึ่งปุ๊บโอเค เดี๋ยวเรามีอุปกรณ์ละ เดี๋ยวเราเขาขึ้นมานะ โอเค Power V Power V เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงยิงโดนดิ โอ้ย เกือบตาย โอเค แล้วก็มีบล็อกแล้ว โอ้โห อ้าว คิวเลย อ้าว จี จี เย่ โอเคนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและ subscribe แป้งบอยด้วยนะคะ บ๊ายบาย